คือช่วง Q&A ตอบคำถามนั่นเองนะคะ ก็เหมือนอันนี้จะเปิดโพลไว้เป็นคำตอบจากโพลที่ได้มาบ้าง แล้วก็ เป็นที่เอ็มลอง list มาดูบ้างนะคะ ว่าแบบว่าถ้าเกิดเป็น น้องๆมาถามอย่างเงี้ยเขาจะสงสัยประมาณไหนกันบ้าง ก็อาจจะเป็นคำถามยอดนิยมของเด็กหลายๆคนที่มีอยู่ในใจนะคะ พี่ก็จะลองมาตอบดูเนาะว่าประมาณไหน มาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะ วิธีจัดการกับความเครียดนะคะ ข้อนี้นะคะ ก็ ถามว่าพี่มีวิธีจัดการกับความเครียดยังไง ต้องบอกก่อนว่าพี่เป็นคนที่เครียดง่ายมากนะ ซึ่งเวลาเครียดเนี่ย มันก็จะต้องหาอะไร relax ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ทำอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเรา happy นะ ก็ลองแบบไปพักผ่อนดูหนังฟังเพลงกินขนมทำอะไรที่เราชอบก่อนสักช่วงเวลาสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยไปก่อนแล้วค่อยกลับมาอ่านหนังสือต่อนะ คือไม่ไหวอย่าฝืน คือถ้าเกิดอ่านไปหนักมากๆ ก็จะไม่ดีกับตัวเรานะ ก็อยากให้ take care ดูแลตัวเองด้วยนะน้องๆ สู้ๆนะ love you ข้อสอบยากไหม ข้อสอบยากไหมก็อยู่ที่การเตรียมตัวค่ะ ถ้าเกิดเตรียมตัวมาดีก็รอดนะคะ ก็อ่านหนังสือกันบ้างนะทุกคน อ่านหนังสือทำข้อสอบ อ่านหนังสือทำข้อสอบ ทำข้อสอบเยอะๆเลย แนะนำนะ สู้ๆค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เตรียมตัวยังไงบ้าง เตรียมตัวยังไงบ้าง อันนี้ค่อนข้างกำกวมนะ <laughs> ก็เตรียมตัวอย่างตัว เอ็มนะ เอ็มก็เรียนพิเศษ อ่านหนังสือทำข้อสอบนะคะ ทุกคน วนลูปไปอย่างนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 3 เดือน แล้วก็ ไม่ได้ดูซีรีส์เลย 3 เดือนนะคะ เป็นการแบบ อดกลั้นอดใจนะ คือถ้าทำได้ก็จะดีมาก เพราะว่าเวลาเราแบบหยุด เอ็มเป็นคนที่ไม่ค่อยโฟกัสไง ถ้าเกิดเอ็มต้องดูละครดูซีรีส์ไง เอ็มเป็นคนติดซีรีส์ติดละครไง ก็เบรกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เราต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยมีจุดหมายสำคัญอะไรยังไง เห็น Post-it ข้างหลังไหม อันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ให้กำลังใจเอ็มทุกวัน เวลาเอ็มตื่นมาแล้วเอ็มได้อ่านเอ็มก็จะรู้สึกว่าแบบ มีพลังที่จะสู้กับข้อสอบและการอ่านหนังสือต่อไปนะคะ ทุกคนลองไปทำกันได้นะคะ ข้อต่อไป ช่วงเตรียมสอบใช้ชีวิตยังไงบ้างนะคะ ใช้ชีวิตยังไงบ้าง พี่ก็กินข้าวอาบน้ำนอน เฮ้ ช่วงเตรียมตัวสอบใช้ชีวิตยังไงบ้าง มันก็ทั่วๆไปป้า แต่ว่าแค่เราต้องปรับกิจวัตรประจำวันเราอย่างเงี้ยว่า จากเราดูหนังดูซีรีส์ได้อย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องลดส่วนนั้นลงมาบ้างเนาะ แล้วก็มาโฟกัสกับการสอบให้มากขึ้น อ่านหนังสือให้มากขึ้น ทำข้อสอบให้มากขึ้นนะ เราก็จะต้องรู้ตัวเองด้วยว่าสิ่งที่เราควรจะทำตอนนี้คืออะไรและอะไรสำคัญที่สุดนะคะ เราต้องเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตเรานะ อย่าให้ชีวิตสเปะสปะนะ ข้อต่อไปนะคะ มีเทคนิคในการเรียนยังไง ข้อนี้ ต้องบอกก่อนว่าตัวเอมนะเป็นคนที่ เอมอะเป็นคนที่คิดว่าตัวเองไม่ได้เรียนเก่งเลยก็คือคิดว่าตัวเองอะเรียนอยู่กลางๆนะแทบไม่ได้เก่งอะอยู่กลางๆไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งเลยแต่ว่าเอมเนี่ยเป็นคนที่มีความพยายามค่ะเวลาจะต้องทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอะเอมจะตั้งใจมากแล้วก็ทุ่มเทกับสิ่งนั้นมากๆเพราะว่า เอมเป็นคนมีความมุ่งมั่นค่ะถ้าเกิดเอมมุ่งมั่นและพยายามตั้งใจอะไรแล้วเอมก็จะไปให้สุดโต่งเลยค่ะต้องพยายามให้สุดก่อนจะพยายามทำให้สุดก่อนนะคะจะไม่ท้อก่อน เราต้องสู้ให้ถึงที่สุดค่ะข้อต่อไปนะคะทำยังไงถึงจะมีแรงบันดาลใจในการเตรียมตัวสอบ คำถามน่าสนใจนะทำยังไงถึงจะมีแรงบันดาลใจในการเตรียมตัวสอบมาพูดถึง Post-it ข้างหลังกันหน่อยดีกว่านะ คือตรงเนี้ยเอ็มจะเขียนเป็นคณะที่เอ็มอยากเข้านะอาจจะดูไกลตัวไปนิดนึงคือเราเพิ่งขึ้นม.ปลายใช่ไหมนี่ก็ไปยันคณะที่ต้องสอบเข้าแล้วนะทุกคนอย่างเอ็มเนี้ยการปลุกกำลังใจในตัวเองทำให้ตัวเองมีแรงบันดาลใจอย่างเงี้ย ก็จะมีทั้งการหาแบบคลิปใน YouTube หรือว่า Channel ที่เราชอบอย่างเงี้ยแล้วดูเป็นวิทยาทานดูเป็นแรงบันดาลใจในการเตรียมตัวสอบเข้าซึ่งจะมีช่องนึงที่เอ็มชอบมากเลยนะคือแบบดูแล้วรู้สึกชอบมากชอบมากถึงขั้นต้องย้อนไปดูแบบเทปเก่าๆอย่างเงี้ยของแต่ละคนก็มีก็คือ Channel แบบTCAS Reality อะค่ะเด็กดี TCAS Reality เดี๋ยวขึ้นรูปขึ้นชื่อให้ดีกว่าด้านใดสักด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะทุกคนแบบเราจะได้ดูชีวิตพี่ๆว่าเขาเนี่ยเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยกันยังไงนะคือแต่ละปีเราก็จะได้ดูชีวิตของสี่กัปตันนะคะว่าเขาติดที่ไหนอะไรยังกันบ้างแล้วกว่าเขาจะติดเนี่ยเขาต้องฝ่าฟันด่านอุปสรรคอะไรกันบ้างนะคะกัปตันปีนี้เนี่ยก็น่าสนใจกันเลยทีเดียวเชียวนะคะกัปตันอันกัปตันบีมกัปตันออนนี่แล้วก็กัปตันเจิ้นนะคะพี่เจิ้นโจมไฟ FC นะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันนั่นก็คือ Post it แต่ละอันเนี่ยก็จะเขียนข้อความแตกต่างกันเลยว่าเราอะอยากได้แรงบันดาลใจอะไรอาจจะเป็นแบบคำคมก็ได้เป็นวลีสั้นๆตลกๆก็ได้ หรือว่าจะเป็นคณะที่ตัวเองอยากเข้าก็ได้และตื่นมานะคะถ้าเกิดเป็นไปได้แนะนำให้แบบอ่านทุกเช้าเราจะรู้สึกแบบ fresh แล้วก็แบบปลุกแรงบันดาลใจ ปลุก passion ของตัวเองนะคะแล้วเราก็จะต้องไปอ่านหนังสือต่อแล้วก็จะมีแรงขึ้นค่ะเราจะไม่เหนื่อยค่ะเพราะว่าเราเห็นว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไรแล้วเราก็ต้องไปให้ถึงนะคะทุกคนเย้ ข้อต่อไป หนังสือที่แนะนำนะคะเฮ้ยน่าสนใจเตรียมไว้แล้วค่ะจะเป็น พวกนี้นะคะเดี๋ยวจะหยิบให้ดูทีละเล่มนะความจริงมีอีกเล่มหนึ่งด้วยอันนั้นอะเล่มนั้นอะดีมากทุกคนเพราะมันเป็นข้อสอบแบบสั้นๆอย่างเงี้ยเราจะไม่ต้องนั่งทำนานแต่ว่าถ้าเป็นเล่มเนี้ยก็จะแบบวิชาละ100 ข้ออะไรเงี้ยทำไปก็อ้วกเลยนะคะ <laughs> คือถ้าเกิด ใครสนใจเล่มส้มก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ค่ะ คืออันนั้นอะที่ไม่ได้อยู่กับตัวเพราะว่ายืมเพื่อนมานะคะอุ๊ยอายจังเลย <laughs> ยืมเพื่อนมานะคะก็ขอบคุณเพื่อนด้วยนะคะที่อนุเคราะห์ให้เราสอบติดนะคะ <laughs> ได้แรงสนับสนุนจากเพื่อนอีกทางนึงนะคะ มาดูที่เล่มแรกกันก่อนนะคะ เล่มนี้เรียกว่าง่ายกระทัดรัดนะคะ จะขึ้นชื่อร้านไว้ให้ด้วยนะคะ อันนี้เอ็มซื้อมาจาก IG นะคะ เป็น short note ของร้านแกงสตัดดี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆ ก็เป็น short note มอต้นเนาะแบบ ข้างในน่ารักมากทุกคนมีความเป็นตัวการ์ตูนแบบ งุยงงงงงมีแบบข้อสอบนิดหน่อยให้ทำแบบกรุบกริบกรุบกริบอะไรอย่างงี้แบบนั่งก็อ่านไปก็ได้อยากทำข้อสอบก็ลองทำข้อสอบดูก็จะมีเฉลยอยู่ในตัวเล่มเลยนะคะเล่มนี้ก็จะเป็น short note เป็นสั้นๆอ่านสรุปก่อนสอบอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าดี ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่แนะนำนะ แล้วก็เล่มนี้เป็น เล่มคือเซตเนี้ยมันจะมีอยู่3วิชาที่ซื้อมานะ ไม่แน่ใจว่ามันมีอีก2วิชาด้วยหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้เอ็มก็จะซื้อมาทั้งหมด3เล่มนะคะ เป็น เลคเชอร์สรุปเข้มนะคะ ของสำนักพิมพ์กัมบัตเตะนะคะ โอ้โห ชื่อญี่ปุ่นมาเชียอันนี้ก็จะเป็นภาษาไทย เป็น สังคม ในเล่มนี้ก็จะมีพวกประวัติศาสตร์อยู่ด้วยนะทุกคน ถือว่าดี ถือว่าดี แล้วก็อันนี้เป็นอังกฤษนะคะ คือในตัวเนื้อเล่มเนี่ยค่อนข้างดีเลย สรุปเนื้อหาได้เข้าใจง่าย มีรูปการ์ตูนให้ดูประกอบ เวลาอ่านแล้วก็ไม่ง่วงนะ สีสันก็น่ารักนะคะกรุบกริบ นี่นะ ลองไปซื้อกันเอาเองดูนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ อันนี้เป็นตัวที่เอ็มใช้อ่านตอนเตรียมสอบนะ แนะนำ หนามาก โยนใส่หมา หมาหัวแตกแน่นอน <laughs> นะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ นี่นะคะ เป็นติวสอบเข้าม.4 เขาเคลมมาว่าภายใน5วันด้วยนะ อ่านคืออ่าน5วันแล้วติดเลยเหรอ ไม่แน่ใจไปลองกันดู <laughs> อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเอ็มอะยังทำข้อสอบไม่ครบนะ ยังอ่านไม่ครบนะ ก็ทยอยทยอยทำไปเพราะว่า วิชาหนึ่งอะ100ข้อ ถ้าเกิดให้ทำหมดก็ไม่ไหวนะคะ จะสู่ขิตกันซะก่อนนะคะ เป็นเอกสารตอนเรียนพิเศษ โอ้โหหนักมาก ยกให้ดูหมดไม่ได้ เดี๋ยว นี่นะ เป็นของที่เรียนพิเศษนะคะ เราเรียนพิเศษอยู่แถววัดไร่ขิงนะ เป็นT4 Tutor นี่เรียนมา2ปีแล้วก็ยังจำชื่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าจำแต่ชื่อครูอย่างเดียวนะคะ ครูเหมียวนะคะ ครูหญิงนะคะ ครูช่างเป็นผู้ที่มีพระคุณกับหนูเหลือเกินนะคะ ทำ <laughs> ให้หนูสอบติดได้นะคะ ครูตอยนะคะ เซนแมทกระทุ่มแบนนะคะ ครูอะไรอีกอะโอ๊ยหลายสำนักมาก Teacher เล็กนะคะ Teacher เล็กนะคะ สั่งสอนอบรมหนูนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ให้หนูเนี่ยฉลาดเชี่ยวชาญด้าน grammar มากขึ้นครูทรไอเกตนะคะ ขอบคุณค่ะ ขายของนิดนึงเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านนี้ให้นะคะทุกคนไปหาเรียนก็ได้ค่ะไปเรียนก็ได้นะคะ คุณครูน่ารักมากค่ะ
ชวบและนี่นะคะก็คือวาร์ปที่เรียนพิเศษที่เอ็มจะทิ้งไว้ให้ทุกคนนะคะ ก็คือเอ็มจะทิ้งเป็นเบอร์โทรแล้วก็เหมือนแบบว่าชื่อคุณครูที่สอนเอ็มละกันเนาะเดี๋ยวเอ็มจะอธิบายสั้นๆว่าที่ไหนเนี่ยเอ็มเรียนอะไรบ้าง อย่างที่โฟติวเตอร์นะคะเอ็มเรียนเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะ แล้วก็คณิตศาสตร์นะคะเอ็มก็เรียนตอนช่วงประมาณม.2 เทอม2นะซึ่งก็ช่วยเรื่องคำนวณของเอ็มเนี่ยให้ดีขึ้นได้เยอะมาก เอ็มบอกเลยว่าเอ็มพัฒนา skill การคำนวณได้ มากขึ้นแม่นยำมากขึ้นจากเด็กที่คำนวณไม่ได้เพราะที่นี่เลยค่ะและครูเหมียวกับครูหญิงเนี่ยก็เป็นแบบครูที่แบบสุดยอดมากเลยนะครูเหมียวเนี่ยไม่ได้สอนแค่แบบว่าวิชาการนะคะแต่ครูเหมียวเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าที่ปรึกษาเหมือนแบบเป็น life coach ได้เลยคือครูเขาแบบเป็นที่ปรึกษาเด็กๆแบบได้ดีมากแล้วก็เหมือนแบบว่าครู take care เด็กดีมากนะคะครูหญิงก็น่ารักมากและใจดีมากเช่นกันส่วนที่2นะคะเซนต์แมทนะคะครูตอยค่ะเอ็มเรียนตั้งแต่แบบป.5 จะขึ้นป.6 เลยค่ะที่นี่ก็จะสอนคณิตศาสตร์นะคะครูตอยเนี่ยก็สนิทกันแบบโหเหมือนเพื่อนเลยเพราะว่าครูเขาเนี่ยค่อนข้าง friendly ด้วยมันเลยทำให้บรรยากาศการเรียนเนี่ยไม่เครียดนะคะแบบอยู่กับครูอยู่เหมือนอยู่กับเพื่อนเลยอะครูแบบสบายชิลๆมากแล้วก็ I Get Tutor นะคะเอ็มเรียนเป็น ติวแบบโค้งสุดท้ายนะคะก็จะเป็นวิทย์คณิตแล้วก็อังกฤษค่ะก็จะเป็นคณิตกับวิทย์จะสอนโดยครูทรนะคะแล้วก็อังกฤษจะสอนโดยครูลูกตาลนะคะแบบครูสอนดีมากแบบโอเคมากสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะลองไปสอบถามดูนะส่วนที่สุดท้ายนะคะจะเป็น Teacher เล็กค่ะเอ็มก็จะเรียนเหมือนแบบเป็นติวภาษาอังกฤษคือเอ็มอ่ะอ่อน grammar เอ็มก็เลยแบบจะเน้น grammar ค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าการแบบใช้ grammar ในการสอบเนี่ยมันใช้เยอะใช่ไหมแบบ Teacher เล็กก็จะเหมือนแบบว่าปูแบบ grammar แบบเอามาให้ท่องแบบเพิ่มศัพท์ให้อะไรแบบเนี้ยคือ Teacher เล็กอ่ะ จะแบบเน้นแบบสำเนียงแล้วก็แบบเป็น grammar แบบความเข้าใจแบบคือ grammar เอ็มอ่ะ ถูก Teacher เล็กปูมาเลยคือตอนก่อนหน้านั้นเอ็มก็ไม่ได้แบบ grammar แข็งแรงมากแต่ว่า Teacher เล็กเนี่ยปูเหมือนแบบปูพื้นฐานให้เอ็มใหม่อะไรอย่างเงี้ยเอ็มก็เลยแบบเข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้นเนาะแล้ว Teacher เนี่ยก็น่ารักด้วยนะคะแบบเป็นครูที่น่ารักอีกคนนึงเลยคือใจดีมากค่ะไม่เอ็มแบบอยากไปเรียนตลอดแบบไม่มีวันไหนที่แบบไม่เคยไม่อยากเรียนเลยเวลาจะต้องไปเรียนกับ Teacher เล็กอย่างเงี้ยแบบ happy มากค่ะถ้าใครสงสัยอะไรนะคะก็สามารถแบบ DM เอ็มมาใน IG หรือว่าเหมือนแบบทักแชทมาใน Facebook ได้เลยนะคะเอ็มอาจจะแบบให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าใครสนใจที่จะเรียนนะคะก็สามารถโทรหรือว่า add Facebook สำหรับที่เอ็มทิ้งไว้ให้ตรงวาร์ปนี้เลยนะคะก็ติดต่อคุณครูไปได้เลยค่ะคุณครูน่ารักและใจดีแล้วก็เก่งทุกคนเลยค่ะ
ข้อต่อไปนะคะ มีเทคนิคในการอ่านหนังสือยังไง <laughs> เทคนิคในการอ่านหนังสือนะคะ จะเรียกว่าเทคนิคไหม มันก็เป็นการอ่านดูทั่วไปทุกคน ถามว่ามีเทคนิคยังไง เอาเป็นว่าเทคนิคอะเอ็มอาจจะไม่ได้มีมากนะ แต่เอ็มขอแนะนำเป็นว่าให้ทุกคนเนี่ยอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็มีวินัยในตัวเองในการอ่านหนังสือ แล้วก็ใครมีเทคนิคยังไงก็ใช้เทคนิคของตัวเอง เพราะแต่ละคนเนี่ยก็จะถนัดอ่านหนังสือไม่เหมือนกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะมายึดของใครของคนนั้นไม่ได้ อย่างเอ็มเนี่ย เอ็มชอบอ่านหนังสือที่แบบมีสีสันมีรูปการ์ตูน เพราะว่าเอ็มเป็นคนแบบง่วงง่าย ถ้าไปเจอกระดาษขาวดำก็จะง่วงเนี่ย ก็ต้องหาหนังสือที่ถูกโฉลกกับตัวเองนะคะ เรียนพิเศษก็ต้องหาคุณครูที่รู้สึกว่าเรียนแล้วถูกโฉลกกับตัวเองนะ อ่านหนังสือก็เหมือนกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ตอนที่ไปสอบมีความรู้สึกยังไงบ้าง แต่ละสนามสอบอะทุกคนไม่เหมือนกันเลย จะบอกอะไรให้ปะตอนแบบ <laughs> ได้ยินเสียงออดก็แบบ
อีก 5 นาทีจะหมดเวลาทำข้อสอบ ขอให้นักเรียนทุกคนตรวจทานข้อสอบและวางดินสอเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณค่ะ
ปวดท้องมากปวดท้องมากทุกคนปวดท้องแบบไม่มีสาเหตุแบบ แขกมานะคะ แขกตี้มาทันทีนะคะ <laughs> ก็ แบบมวนท้องนะคะ อาการแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ความรู้สึกที่มีก็เครียดบ้าง กังวลบ้าง ร้อนบ้าง เหงื่อออกบ้างนะคะ ก็แล้วแต่บุคคล อันนี้ไม่สามารถบรรยายได้จริงๆ ต้องไปลองกันนะทุกคน ต้องเจอด้วยตัวเองค่ะ อันนี้ <laughs> ข้อต่อไปนะคะ สิ่งที่ควรทำตอนอยู่ในห้องสอบ ก็ควรจะตั้งใจทำข้อสอบค่ะทุกคน คนมีสมาธินะคะ คนโฟกัสค่ะ สำคัญมาก อันนี้สำคัญมาก ลืมพูด ตรวจทานข้อสอบด้วยทุกคน ฝนให้ครบนะ ฝนให้ถูกข้อกรอกข้อมูลให้ละเอียดนะ เช็คดีๆ อย่าแบบฝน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 อย่างเดียว ข้าจะฝนอย่างเดียว ข้าไม่ดูอะไรเลย ไม่ได้ ต้องมีความรอบคอบในการทำข้อสอบนิดนึงนะ ประมาณนี้ ข้อต่อไปนะคะ สิ่งที่ควรทำในวันสอบจริง อันนี้สำคัญมาก เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังเลยหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ต้องพร้อม ร่างกายต้องพร้อมนะคะ ทุกอย่างต้องพร้อม เอกสารต้องพร้อม เขาให้เตรียมอะไรไป เตรียมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ไม่ใช่เช้ามาแล้วเพิ่งมายัดใส่กระเป๋านะคะ ตีนะ ฟาดเลยนะ ไม่ดีนะทุกคน เตรียมตัวให้เรียบร้อย โอเคไหม แล้วก็ข้าวเช้าสำคัญมากนะคะ อันนี้เราไป insert จาก <laughs> YouTube มานะคะว่าวันสอบเช้าวันสอบเนี่ยควรกินอะไร เขาบอกว่าพยายามอย่ากินแป้ง พยายามอย่ากินน้ำตาล เพราะว่ามันจะง่วงมากนะคะ เราก็เลยกินขนมปังโฮลวีตไป ถามว่าช่วยได้ไหม ไม่รู้สิ แต่ส่วนตัวเราอะนะ เราว่าเราชอบกินข้าวมากกว่า ก็ใครถนัดแบบไหนก็กินแบบนั้นนะคะ ข้าวเช้าสำคัญนะคะ ก็อย่าลืมกินไปด้วยนะ น้องๆนะ กินไปด้วยนะ ใครอดข้าวไปนี่ไปหลับในห้องสอบนี่ สอบไม่ติดนี่ไม่รู้ด้วยนะ เตือนแล้วนะ ลืมพูดไปนิดนึง อันเมื่อกี้ลืมพูดไปนิดนึง คือแนะนำให้กินแบรนด์ซุปไก่สกัดก็ได้นะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนง่วงง่ายอย่างเงี้ย วันนั้นให้กินแบรนด์ซุปไก่สกัดไปขวดนึงก็ได้ ถ้าเกิดใครกินยากก็กินรสช็อกโกแลตนะคะ อร่อยมาก ก็ไปหาซื้อกันได้ตามเซเว่นนะคะ มันช่วยได้เยอะนะสำหรับเรา เปปทีนก็ได้ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบ ข้อต่อไปนะคะ พึ่งพาเครื่องรางมูเตรูไหม น่าสนใจ หัวข้อน่าสนใจ มาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วที่บอกว่าแก้บน ใช่ทุกคน เราพึ่งเครื่องรางมูเตลู แต่ไม่ได้เล่นของนะ ก็คือสวดมนต์ไหว้พระ บูชาพระพิฆเนศอะไรแบบนี้นะคะ เอาตามความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคน ไม่ต้องไปทำตามก็ได้นะ คือใครเชื่อแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ หรือว่าถ้าใครเชื่อมั่นในตัวเอง ก็ย่อมได้นะคะ ถ้าเตรียมตัวไปดีนะคะ ก็ยังไงก็สอบได้ แต่ถ้าเกิดเธอไม่อ่านหนังสือไปแล้วเธอแบบไหว้พระขอพรพระไปบนมา 3-4 ที่อ่ะ มันก็ไม่ช่วยนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้ ถ้ามีความรู้ยังไงก็สู้เขาได้ ไม่ต้องไปกลัวหรอก ท่านก็ช่วยเราได้อย่างหนึ่ง แต่ก็ต้อง กราบขอบคุณท่านนะคะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะทุกคน ข้อต่อไปนะคะ ควรเลือกแผนการเรียนไหน signature เลยอันนี้เด็กๆทุกคนต้องมีคำถามนี้ ใช่ไหมคะคือเจออันนี้เยอะมาก พี่คะ พ่อหนูบอกให้เรียนวิทย์คณิตค่ะ เพราะว่าพ่อหนูอยากให้หนูเป็นหมอค่ะ หนูลูก พี่ต้องถามหนูก่อนว่าหนูอยากเป็นอะไร หนูต้องถามตัวเองนะ คือการเรียนอะเราต้องเรียนเอง เราต้องใช้เวลา3 ปีในการเรียนเอง ถ้าหนูจะให้คนอื่นเลือกให้หนูอะ มันจะดีเหรอ หนูต้องรู้ก่อนนะว่าหนูชอบอะไร หนูถามตัวเองหรือยังว่าหนูถนัดอันไหน หนูถนัดภาษาหรือเปล่า หนูถนัดคำนวณไหม ถ้าหนูถนัดภาษาแล้วหนูไปเรียนวิทย์คณิตละลูก หนูคิดว่า3 ปีนั้นของหนูหนูจะทรมานไหมลูก หนูลองนึกสภาพหนูเรียนวิทย์คณิตอย่างยับเยินหนูนะลูกแบบแคลเคิลอย่างเงี้ยหนูลูกพี่ว่าบันเทิงนะลูก หนูต้องถามตัวเองดูดีๆก่อน แต่ มันก็ผู้ใหญ่อะเพราะว่าบางครอบครัวก็อยากจะให้เรียนอย่างที่ตัวเองต้องการนะ น้องก็ต้องคุยกับครอบครัวน้องดีๆเนาะว่าน้องชอบเรียนอะไร ถ้าเกิดครอบครัวน้องต้องการจะให้เรียนแผนการเรียนที่ เขาอยากเรียนอย่างเงี้ย น้องก็ต้องใช้เหตุผลในการคุยกับคุณพ่อคุณแม่อีกทีนึงว่า หนูอยากเรียนศิลปภาษาค่ะ หนูไม่ได้อยากเรียนวิทย์คณิตค่ะ คือท่านน่ะอยากเห็นเรามีความสุขแหละ ท่านก็อาจจะเข้าใจเราเนาะ ต้องลองไปคุยกับท่านดีเนาะ ก็ก่อนจะเริ่มแผนการเรียนเนาะ พี่อยากให้หนูคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะ เพราะว่าใช้เวลาการเรียนยาวนะน้องนะ เพราะว่ามีผลการเลือกคณะด้วยนะ เลือกดีๆนะจ๊ะ ข้อต่อไปนะคะ สอบติดที่โรงเรียนไหน อยากรู้อะเซ พูดมาสิโรงเรียน มีใครเดาถูกบ้างไหม เฉลยเลยละกันเนาะพี่ติด2ที่2ที่จ้า ที่แรกนะคะ คือโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขม ห้อง gifted ส่งเสริมความเป็นเลิศด้าน วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็โรงเรียนที่2นะคะ ที่ติดก็คือโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมโอ้ชื่อยาวมากแค่พูดชื่อโรงเรียนก็ หายใจไม่ทันแล้วนะคะ ก็แผนการเรียนภาษาอังกฤษเยอรมันค่ะ สุดท้ายนะคะ2โรงเรียนนี้ถามว่าเลือกโรงเรียนไหน เลือกกาญจนาค่ะ เพราะว่าชอบภาษาค่ะ และก็คิดว่าตัวเองน่าจะเรียนวิทย์กับคณิตไม่ไหวด้วย ก็ถือว่าเข้าทางค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะโคเจอแผนการเรียนที่อยากเรียนแล้วค่ะ ใครกำลังเตรียมสอบอยู่ก็มาเป็นรุ่นน้องกันนะ มาเป็นรุ่นน้องพี่ได้นะ รออยู่นะ ข้อสุดท้ายแล้วทุกคน ความรู้สึกหลังสอบติด ความรู้สึกหลังสอบติด <laughs> แบบดีใจมาก โล่งมาก แบบรู้สึกว่า ตัวเองแบบค่อนข้างภูมิใจในตัวเองนะ ที่แบบทำได้ขนาดนี้นะ น้ำตาจะไหล โอ้ยก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำถามทั้ง 15 คำถามที่ เราได้คัดสรรมาเอ็มได้คัดสรรมาให้ทุกคนนั้นรับชมและรับฟังกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ รวมถึงประสบการณ์ด้วย ก็ถือว่า เป็นวิทยาทานให้กับน้องๆที่จะต้องสอบเข้าในปีต่อๆไปแล้วกันเนาะพี่ก็แบบตั้งใจทำคลิปนี้มากเพราะว่าอยากจะมอบให้เป็นความรู้กับน้องๆด้วยเนื่องในโอกาสที่แบบพี่สอบติดแล้วพี่ก็อยากจะทำประโยชน์ให้กับคนอื่นบ้างนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้เอ็มทำคลิปอะไรอีกหรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบเข้าม.4 การอ่านหนังสือแชร์ที่การอ่านหนังสือนะก็คอมเมนต์กันไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเอ็มจะทยอยทำนะคะขอให้น้องๆทุกคนนะคะสอบติดสอบได้ทำข้อสอบได้แล้วก็มีความสุขกับ การที่น้องๆสอบติดกันนะคะขอให้น้องๆทุกคนที่ดูคลิปพี่เนี่ยสอบติดทุกๆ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 ทุกคนเลยนะคะแล้วก็ สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนตั้งใจนะคะเวลาที่เราตั้งใจอะไรเนี่ยเราจะประสบผลสำเร็จค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ